เอาเอาเอาน้องๆ คะ นี่จะไปทำยุทธภูมิกระทะเหล็กกันที่ไหนคะเนี่ย
วันนี้พวกเราทั้ง 6 คนก็จะได้มาทำการเวิร์กช็อปการทำเมนูพิเศษที่ทำได้ง่ายๆจากปลาสวรรค์ตราทาโร่ค่ะ อร่อยไม่มีไขมัน และยังมีประโยชน์จากเนื้อปลาอีกด้วยค่ะ
ใช่แล้วครับ แล้ววันนี้ประเด็นกับเพื่อนๆก็จะมาให้เชฟอิกได้สอนพวกเราทำอาหารเมนูสุขภาพกัน พร้อมกันหรือยังครับ ถ้าพร้อมกันแล้วลุยกันเลยครับผม
เมนูทาโร่นะครับทั้งสองเมนูที่พิกมาสอนน้องๆในวันนี้นะครับ ก็มีนี่ครับทาโร่คั่วไก่ครับและอีกเมนูหนึ่งก็คือทาโร่ crispy roll นะครับสองเมนูนี้ครับเป็นเมนูที่ทำง่ายนะทำได้ที่บ้านนะครับแล้วก็ไม่ยุ่งยากด้วยครับที่สำคัญนะครับ ดีต่อสุขภาพไม่มีไขมันครับ ใครเคยทานก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่โดยใช้เส้นทาโร่บ้างใช้เส้นเป็นเส้นทาโร่รสบาร์บีคิวนะ เมนูนี้ครับทาโร่คั่วไก่ครับ
ในวันนี้นอกจากจะได้เชฟหนุ่มอิกมาสอนน้องๆทำอาหารกันแล้ว ทางทาโร่ยังได้เชิญคุณณภาพรเสริมใส นักโภชนาการมาให้ความรู้ด้านโภชนาการกับน้องๆกันอีกด้วย
วันนี้ได้มีโอกาสนะคะมาสอนน้องๆในเรื่องของพื้นฐานโภชนาการว่าเด็กรุ่นใหม่เนี่ยนอกจากเรื่องของรูปร่างภายนอกที่ต้องดูดีแล้วเนี่ยเราก็ควรจะมีเรื่องของความรู้ด้านโภชนาการ เอาไว้ดูแลสุขภาพให้ดีๆด้วยนะคะ
และนี่ก็คือความสนุกสนานในการเวิร์กช็อปการทำเมนูพิเศษจากปลาสวรรค์ตราทาโร่ที่สามารถอร่อยได้หลายรูปแบบ และที่สำคัญเป็นเมนูที่ไม่มีไขมันไม่อ้วนค่ะสำหรับวัยรุ่นอย่างเรานอกจากจะต้องใส่ใจเรื่องของการกินอาหารที่มีประโยชน์แล้ว ก็อย่าลืมเรื่องการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์กันด้วยนะจ๊ะ ยังไงก็เข้าไปอัปเดตกิจกรรมของเพื่อนๆทั้ง 6 คนกันได้ทาง www.taromccontest.com นะจ๊ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีจ้า